สวัสดีค่ะอยู่หากินหาอยากคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง อึอุบเลยแหละ หยันหาย หาเขียดหากบคุบเขียดโม้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่าน
โอ้ สองตัว
เขียดโม้ใหญ่ครับ
อืม เป็นได้เอาสำนันเลยก็ ลูกทงลูกทา หากับบ่ได้กิน
คูบอีกแล้ว มีเบ็ดเลียดเลย
ว่าคุบถือเลย เห็นหยังใจสิเร็ว สรุปมันมีจักตู้
จากเดี๋ยวตามผู้เห็นพุ่นแหล้ว
ออกก็เพื่อหาย ดิบ เกียดเงา โอ้ย หัวซักหัวขวบ เออ
โอ้ตัวอย่างไงเลย
ใหญ่ ใหญ่
เหยียดขาจริงๆเลย
เออ
ตัวใหญ่อีหลี โอ้เพิ่นไงไงกบออกตัวนี้
ไอ้
นี่เด้ เพิ่น นี่เด้
อืม
เพิ่นมาหาขี้เดียนครับ นี่ห้อยเพิ่นขุด
นี่ โอ้ย นี่
อืม
ปาก
อืม
เออ
โอ้ตัวใหญ่ดี
อืม ตุ่มตุ่มอีกแล้วถ้าได้ตุ่มอยู่ตอมไว้ให้มันได้พ่อตุ่ม อย่าปากห่วย ห่วยขี่รถน้ำใด นี่นี่ ปาดนี่ นี่ นี
นี่ครับโอ้ตัวใหญ่เลย
่ นี่ฟุยฟุย
ใหญ่ดี
นี่แหละงานแหน่มันก็ลงงานแหน่มันก็บ่ลง เกลียด
บ่ทันดอกไปคูบหม้องมันลง
บ้า โอ้ย โอ้ย
บ่ทันซ้ำ ตัวบ่ใหญ่ดอกปล่อยมันไปก่อน
ฮะ โอ้ย
อืม
นี่ มาไกลๆกัน
ชื่อเพิ่นขับรถไปเพิ่นก็แซวไปนำล่ะพี่น้อง
เรียกมันผีไปทางไหน เป็นมัน เป็นมาซับต่อ
ได้แล้วพี่น้อง
นี่ อุ้ย อุ้ย นี่เวลาทายบ่ได้ดอกเวลาปิดช็อตนี่
อันเขาง่ายนี่ง่ายสำคัญกับกบเลยดินี่ มึง
อะไรอุ้ยคุย
อืมจับอืมนี่ตัวใหญ่
คิดว่าง่ายกบเลย
อืม
เกี่ยวเปาะเกี่ยวมาทับพี่ เอ้า ดักน้ำคือน้ำแม่พ่อ
เนาะ
เอ้าได้อีครับ
อืม
เป็นไหนนี่ เอาพอแล้วบ่
อืม
โอ้มันก็สิง่ายโพด
เอ้า
ไอ้
โอ้ยไปบูชาเท่านั้นท
เอาแล้วทานสิออกจะได้บ่นี่
ี ทานก็ออกน้ำปองที่เนาะ ทานก็ออกน้ำถุงปุ๋ย
ให้กบออกแล้วครับ
อืม
ให้เก่า
ได้ครับได้ครับ ได้ครับหนึ่งตัว
ลูกก็เตะเอามายืนมาหาแม่สู้บ่ ได้บ่
ได้ครับ
ฮะ เฮ้ยโม โอ้คือแม่มันย่างไงอะมา พี่ทั้งพี่ทารัดพี่ทั้งพี่ หลายหลายเฮดิโมหลายงาน บ่ ผู้เขียนผู้ขี้เข็บ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็ขี้เขียนผู้ขี้เข็บงูหูยังเดี๋ยว ถุงมือมันดูดิดูดิอยู่เดี๋ยว
ไม่พาแล้ว ได้แล้วได้แล้วไม่เนาะ
เดี๋ยว มันดินอยู่ มันยังดิน
ไม่ขาเนี่ย แต่แต่อยู่
โอ้ โอ้นั่นอีเขียดโอ้นั่นเขียดไหมล่ะ
หน้านาเลีย นั่นก็เขียดอะดี
อืม
มันยันเป็นขี้เข็บ
ตกใจหมดเลยเจ๊ก หล่อมาตีขี้มึงอะ
มามามา
หล่อมาตีขี้มึงอะ ไม่จะเกินฮะน่ะ
เอาดำมาซอยนี่เอาคูไปลูก มันเขาข้ามาปุ๊บ โอ้ยเจดิโมได้นี่ไม่หยังอยู่ถอยจากจากจาก ย่านี่
บ่ได้ย้านนะ
คือถอยไปไกล
ก็อยากได้ภาพเด้ให้อยู่นำกันสองคนเด้
โอ้ย จะไหนบ่อยากเป็นตากล้องเป็นตากล้องก็ถึงดาเพิ่นว่ามา
เอาน่ะมันเรื่องจริง
อืม
สิดีสิชั่วก็ขึ้นอยู่กับตากล้องครับ
อืมเขาสิว่าตากล้อง
แต่เวลามวนมวน
ไห้
เวลานั่นก็กับผู้หานั่นล่ะ
เอา
ตากล้องนี่ก็คือจั่งผมว่านั่นล่ะ
เฮ้ย อ้าว
นี่
หอยใหญ่
ปิดทองตูดพระ
อืม เวลาเห็นก็เอิ่นคน บ่ได้ถือกล้องมาเปิด
แม่น
อืม อ่า
อุ้ยหนู
ก็ถึงกับตากล้องก็ซอยหานั่นแหละ
บ่บ่ได้ช่วยครับ
อ้าว
คือ
ไปบอกไปจังสั่นแหละ
อืม
เกียโต้เกียโต้ทำกับปัด เด็กสิท่านด้ามยัง
หาไม่ยัง
หาเขียจ้า
หาเขียดครับผม
จ้า
ปะโพ ใช้กล้องพ่อ
จ้า เป็นหยังจังหมักสุดแต่จังสี่ มันห่อนบัดที่นี่กระหมวกกะบ่ใส่
มัน นี่นะ
เออหูอยู่ว่ามันสมาร์ทนั่นโอ้ย
สมาร์ท
ทั้งพุ่นกะบ่ใส่กระหมวก เฮงแต่แดด มันก็ล่มอยู่หักแดด ก็หางอนแงนงอนแงนคือการหักขาถือกล่องถ่ายคลิปเพิ่นว่าย่านเขาว่าบ่ได้หา เขาเจอว่าให้ถือแต่กล่องถ่าถ่าย ก็บ่ยอม แถมบ่ใส่กระหมวกอีก อาหารจักวางจักข้าวได้จักปน ใหญ่หนึ่งนะเอาไปตืมๆกันไว้ถ้าต้มนี่แหละ โอ้ถึงว่า งานนี้เขียดอีโมหลายอยู่ค่ะพี่น้องตรงงามๆ คุบท่านแน่บ่ท่านแน่ ที่เขียดอีโม เอาเขียนมาเขาโฮม มาหาทางโฮมพี่เด้อ โว้ย ใกล้พอยัง ฮะ
นอนซะเนี่ยเลย
นอนซะเนี่ยที่หยังล่ะ
หากบครับหากบหาเขียด
ไห้ ใส่เยอะ เออ บ่เห็นเลย
โอ้ย
โอ้ยขี้หมูเมียใหญ่เหี่ยวแตกจาก
อะไร จะอีอีกเลย
ใต้นู่นนู่นดิน
ฮะ
นี่หยังนั่นนู่นดิน ไม่ง่ายกูบ่เอาเกี่ยวสับเบิ่งเบิ่ง
โมเด
นั่นแหละขาวๆนั่นเออนั่น โมเมนติ
เนื้อดินเหนียว
แดดดี เกียจังสันขี้ฝุ่นเขาดังบัดทีนี้ก็กืดกืดกืดมา หมวกก็บ่ใส่ใช่แม่น เว้ายากแต่ละคนทั้งลูกทั้งผัว <laughs> เป็นอีหยังใส่กระหมวกแล้วมันบ่เท่บ่
อยากใส่อยากอยากใส่อยู่
กระหมวก โอ้ยอยากใส่คือบ่ใส่
มันนี่ผมมันสิแข็งไง
โอ้ยสากระไดดอก บ่ แม่กำลังจะเอาตัวนี้มาใส่กระสัง นี่ยังลูก
มันมอมครับ
เห็นห้องจูกจูกจูกอยู่โอ้ยนั่นห้องโอกโอกโอกทุกคน
โอ้ มานี่ครับมานี่นี่เฮ้ย
ไหน
นี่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 ในกระเป๋านี่
เอาอีหยัง
นี่ในกระเป๋าเขียดหน่อยปล่อยไปก่อนแล้วมาเบิ้งท่านผู้ชม
ไหนอีหยัง โอ้
โอ้ย
ว่าแต่สิบ่พอแล้วอ๋อดากดำพอมาคูบเถอะลูกช้าอยู่ใกล้ๆใด
แม่นอยู่
เอาแล้ว
เอาเลยเด้อว่านี่
อืม เอาถั่ว
แมป
กบหมอ อู้
อื
ว่าแต่สิบ่ได้บ้ายกบได้บ้ายกบอยู่มือนี่ เออ เออ
โอ้ my god เขียนหน่อยปล่อยไปเลยครับ
เห็นแต่ว่ากับเว้ย
เอาแต่เขียนไงป่ะนี่
เอาเบิดนั่นแหละ ใส่กระหมวกได้แม่
อืม มือหนาก่อน
ว่าแม่นหยังไดแม่ย่านไข่แดด แม่จ้ามเฉดเฉดจู้ มื่อนี่อาจจะพออีก พอกบละมันกว่าเก่าเลยบัดนี้ มันไงเขาดัง บัดนี้ เอามาอู้ขี้หมูแม่บักยางใหญ่ รอมาเขาห่มก่อน นั่นแหละบงก้ายยางมานะแม่เปิดอะไรอู้เขียหมูแม่ใหญ่ตัวนี้ ก้ายไปเลยเด้อก้ายทั้งดากก้ายงัว <laughs> ระวังเลย ห่วย อุ้ย อืม นั่นแหละป้าเรานี่แหละนี่นี่นี่เนิ่นเนิ่นนี่นี่นี่แม่เปิดไว้นี่ นี่แหละเออนานี่แหละ ไอ้ตัวหนาตัวนี้ ไม่เห็นกบเลย เห็นดวงดวงดวงกบบ่ใหญ่ เต้นเขานี่แหละ คล้ายๆมันออกจากบ่องมันหมอบเนี่ย โอ้ย นี่ <laughs> นั่นแอะโอ้ย นี่ทั้งนี้
กลุ่มร้ายมันก็ไหลลงอ่ะ
อืม โอ้ย
มันเป็นทานมึงเขาหู้เหรอ
อืม เกี่ยวหญ้าออกให้เพิ่น เฮ้ยหยังโอ้ยเนาะ
ยาจิ้มดาบ
โอ้ย โอ้ย ตกใจมันเยอะขวน หยังลูกหยัง หยังหยัง เขียนกบ คุบเลยคุบเลยคุบเลย คุบ โอ้เขียนอีหมูมีไง อือบัดนี้ ท่านบอฮะ ท่านบอ ท่านบอ แม่ก็คู่เขียดอยู่ทางพี่ นะ เอ๊ ว้าว โอ้ ดากดำหมานกบเต็มที่สอง อยู่ไก่พังสาสำนะขูบ กบหมอบ
เปิดไปเปิดมายังมันโตนกำลังสีลงเลย
อืม มันเต้นแบบว่าเคลียร์ก้ายยังสี่แหม อืมเศร้าแหบแหบแหบละ
พ่วมไหลสองโตครับตา ผม อยู่บ้านไหน ฮะอะไรก่อนครับ ฮะ ฮะ อยู่บ้านไหน ทางสนมเหรอครับ ทางทางสนม
บอกบ้านเพิ่นติล่าบอกบ้านตา
บ้านหัวนาครับผม ครับ
ตอนนี้ก็ทางสนมคือกันแหละ
เอาบ่
เออนี่สนมได้ลูก
แสดงว่ารับมาลำทางผม
<laughs> ขี่รถน้ำหาแม่รับมาน้ำนะ <laughs> ทางนั้นได้จักโต้เนาะเอามาใส่เด้อ เตือเคลียร์มันเคลียร์ไก่ <laughs> เนาะ มันบ่ค่อยมีหมองหาและแหละพ่อใหญ่ มันบ่ค่อยมีหมองหาแล้วมันเบิดล่ะ มันก็มีแต่จุ่มจุ่มนี่แหละ มองนี่แหละ นี่เขานี่เลยลูก เออ อืมไง อยู่บ่องลูกอ่ะแหละอยู่บ่องเท้าเท้าเท้า ลูกยางยังไง สันสันโจมเพื่องแล้วก็สันสัน สันสันแล้วก็ถิ่มไป อืม
จะไล่เอาไปไหน นี่แหละ
อืม
ขนาดที่มุดอยู่ในหู ในหูในหูในหู
บ่หูบ่ เฮอดอกอยู่นี่นั่นนี่
ไหน
นี่วุ้
โอ้
ย เศร้าเหีบเหีบเหีบเอาหุ้มก่อนกินน้ำ เอาใส่ เอากำลังเปิดให้นะ ได้หลายเติบกี่ดิโม ค่ะพี่น้อง ก็ได้กินได้ยากหรอก เปลืองมันก็หีดเนาะมันหอน ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ มันนี่ก็บักหอยเก็บไปผสมกันไว้ ไปทะก้อย ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
อิ่มเด้อิ่มสูตรบุแม่นหยังดอก
อืม